เดี๋ยวเราไปดูในพื้นที่ของจังหวัดสกลนครนะคะ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ร่วมลงแขกตกกล้า ดำนาปลูกข้าว ตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ นางสาวจิราพรเบิกบานดีนายอำเภอเมืองสกลนครพร้อมด้วย พันเอก บัลลังก์เสนีวงศ์ณอยุธยานะคะ รอง รองผบรมนจังหวัดสกลนครนะคะนำบุคลากรในหน่วยงานร่วมกับส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะประชาชนจิตอาสาและก็คณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านลาดกระเชอและชาวบ้านในพื้นที่ค่ะร่วมประเพณีลงแขกตกกล้าดำนาปลูกข้าวรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่แปลงนาคุ้มบ้านจัดสรรบ้านลาดกระเชอหมู่ที่แปดนะคะตำบลห้างอำเภอเมือง สกลนครนะคะจังหวัดสกลนครค่ะ
นางสาวจิราพรเบิกบานดีในอำเภอเมืองสกลนครค่ะกล่าวว่าโครงการนี้จัดขึ้นโดยพระอธิการพรสวัสดิ์พรหมสาโรเจ้าอาวาสวัดอัมพวันสุทธาวาสเพื่อเห็นถึงความสำคัญของข้าวและอาชีพชาวนาซึ่งเป็นรากฐานของวิถีชีวิตไทยเพื่อเป็นการบูชาพระแม่โพธิ์ศพซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งข้าวตามความเชื่อเพื่อความเป็นสิริมงคลและแสดงความกตัญญูกตเวทีที่ช่วยหล่อเลี้ยงต้นข้าวให้เจริญงอกงามเป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำให้กับประชาชนได้มีอาชีพมีรายได้อย่างยั่งยืนไปฟังเสียง นายอำเภอเมืองสกลนครท่านจิราพรเบิกบานดีกันค่ะ
เลยให้วัฒนธรรมจังหวัด
ในช่วงเช้าเรามีพิธี สู่ขวัญข้าวนะคะก่อนที่จะลงดำนานะซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญที่เราจะต้องได้มีพิธีสู่ขวัญข้าว
ส่งตัวแทนมาเลยเดี๋ยวท่านนายอำเภอจะขึ้นมาแล้วนะครับ
นะคะ
ขอตัวแทนนะครับของ
สู่ขวัญปูแฮดตาแฮดย่าแฮดนะคะ
รพสต นะครับ
ซึ่งเป็นประเพณีวัฒนธรรมของภาคอีสานแล้วก็ถือว่าได้
บ้านลาดกระชือ นะครับแล้วนักเรียนมาลูกตัวแทนมาลูกครับทางโรงเรียนส่งตัวแทนมาประธาน
บูชาพระแม่โพธิ์ศพด้วยซึ่งเป็นประเพณีวัฒนธรรมอันเก่าแก่
ประธานมาคนหนึ่งเนอะประธานนะครับนะ
ตามความเชื่อแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลและถือว่าเป็นการเคารพ
มารับนะครับนะ
นะคะกตัญญูนะคะต่อข้าวแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นการรักษาประเพณีอันดีงามแล้วก็ประเพณีการดำนานะอาชีพเกษตรกรรมที่บรรพบุรุษของเราได้ทำมา
รับมอบรางวัลจากท่านนายอำเภอเมืองสกลนครของเรา